ต้องมีระดับความอิ่มด้วยค่ะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ่า แล้วก็ อ่าเราต้องเลือกให้เหมาะกับเพื่อนของเราด้วยค่ะ ก็สมมุติว่าเออเหมือนเหมือนที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ว่าถ้าเกิดเรายกตัวอย่างในห้องอ่าเลือกคนผอมอ่าคนที่อ่าพอดีแล้วก็คนอ้วนเนี่ยระดับความอิ่มของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเลือกหมวดหมู่อาหารก็จะต้องขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นๆนะคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับอาจารย์
นี่มันเข้าสู่นักโภชนาการได้เลยนะคะเนี่ย
ใช่ถูกต้องครับอาจารย์อาจารย์ดูไหมว่าเกมนี้มัน
เกมนี้ ใช่ค่ะมันมันมันลึกมากค่ะแล้วก็มันมันคิดได้หลายอย่างมากเลยค่ะ
สุดยอด ใช่ครับอาจารย์ใช่ครับ
อันนี้เป็นเป็นเกมที่ดีมากเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ก็คือ ครับอาจารย์ก็เลยเลือกเกมนี้มาสอนครับอาจารย์แต่ว่าผมเนี่ยอาจจะไม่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 ลึกถึงเหมือนคุณครูที่เขาสอนจริงๆครับอาจารย์แต่ผมสามารถถ่ายทอดให้อาจารย์ไปเล่นต่อได้นะครับและก็สิ่งที่อาจารย์จะได้วันนี้คือแน่นอนครับตัวนี้อาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี ที in Action
ค่ะโอ้ค่ะขอบคุณค่ะเออ
แล้วก็จะมี ตัวเกมทั้งหมดเก้าเกมอาจารย์อาจารย์สามารถไปปรับประยุกต์ใช้ได้เลยครับอาจารย์มีเยอะมาก
ค่ะค่ะ อันนี้
อ่ะ ไปต่อครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทบทวนอีกครั้งหนึ่งครับอาจารย์
ค่ะ
สิ่งที่ได้รับมอบหมายเนี่ยต้องคำนึงถึงสิ่งใดมากที่สุดครับอาจารย์ ตอบอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่า มากที่สุดเรื่อง เอ่อหมู่อาหารของแต่ละชนิดแล้วก็ระดับความอิ่ม
อ่าหมู่อาหารของ แต่ละชนิด
ค่ะ อ่าระดับความอิ่ม
อ่าระดับความอิ่ม
ของเพื่อน ค่ะแล้วก็เอ่อ อาหารเนี่ยต้องเหมาะกับเพื่อนของเราก็คือชื่อเพื่อนที่เราเลือกอะค่ะ
ครับ
ค่ะ อาจจะมากกว่านี้แต่ว่าที่จริงทุกข้อมันก็เข้าหมดนะคะแต่ว่าความสำคัญเนี่ยก็คือ
ใช่ใช่ครับใช่ครับแต่ว่ามันจะเข้ามากจะเข้าน้อย
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าขอบคุณครับอาจารย์อ่าต่อไป
ค่ะ
ขออธิบายเพิ่มอีกนิดนึงครับเขาบอกว่ามาเริ่มกันเลยนะครับเมื่อกี้ก็คือให้เลือกอย่างที่โจทย์บอกคือจะเลือกแบมบูเลือกฟ้าใสหรือเลือกออก้าหรืออย่างที่บอกไปตอนต้นคุณไม่เลือกตัวละครในนี้ก็ได้แต่คุณไปเลือก
ค่ะค่ะ ค่ะ
เพื่อนในห้องเรียน
ค่ะ
อาจารย์
เลือกแบมบูมค่ะแบมบูม
อาจารย์ ก็ไปเลือกเพื่อนที่มันเฮลเฮลนิดนึงอาจารย์มันจะสนุกสนานขึ้นกว่าเดิมเกมนี้ใช่ไหมอาจารย์
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะคนที่ต้องการอาหารหลากหลาย
ใช่ครับอ่า ถูกต้องครับอาจารย์แล้วก็
ค่ะ
กำหนดระดับความอิ่มได้เลยอาจารย์เป็นเป็นเป็นคนกำหนดได้เลยเองนะไม่ไม่จำเป็นต้องยี่สิบยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบเก้าสามสิบสามารถอาจารย์สามารถ
อ่า อืมอืมอืม อืม
เปลี่ยนได้ตาม บริบทของอาจารย์ได้เลยนะครับ
อ๋อได้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับอ่ะต่อไปอาจารย์ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอาหารหลักห้าหมู่นะอาจารย์เขาก็จะให้มาในเกมด้วยนะครับเพราะว่าที่เมื่อกี้ก็บอกว่าต้องคำนึงถึงอาหารหลักห้าหมู่ด้วย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าในหนึ่งถาดหลุมที่เราจัดให้เพื่อนก็จะต้องมีหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่สี่แล้วก็หมู่ที่ห้าถูกต้องครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับอาหารแต่ละชนิดที่เราจัดให้เพื่อนเราก็ต้องมาดูว่าถ้าเกิดเราเลือกข้าวเป็นที่ตั้งเนี่ยข้าวมันแปดหน่วยแล้วมันจะเหลืออีกกี่หน่วยถึงจะเหมาะกับเด็กใช่ไหมครับอาจารย์
สาม ค่ะ ห้าค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อาจารย์อาจารย์มีอะไรจะเสริมไหมครับอาจารย์เสริมได้เลยนะครับ
เอ่อ คือที่จริงที่จริงอันนี้มันก็เป็นอ่าคำตอบแบบปลายเปิดนะคะขึ้นอยู่กับการเลือกของเราทีนี้เราสามารถอันนี้มันเข้าวิทย์ป
ครับ
หกเลยนะคะอันนี้
ใช่ครับ
คือมันสามารถเลือกเขาเรียกว่าคำนวณคำนวณแคลอรี่อะไรพวกนี้ค่ะใช้ได้เลยนะคะเนี่ยแล้วก็อันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยที่เอามาให้พวกเราทำนะคะอันนี้คุ้มมากเลยค่ะ
ครับอาจารย์ ครับ ขอบคุณครับอาจารย์
ค่ะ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 
รู้สึกมีกำลังใจเลย
ไม่มีอะไรเสริม ค่ะค่ะค่ะอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะอันนี้ขอชื่นชมเลยค่ะเพราะว่าปกติ Unplug เนี่ยมันจะทำแบบออนไลน์ยากมาก <laughs> มันต้องใช้การลงมือปฏิบัติจริงๆค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับอาจารย์
อันนี้ ค่ะค่ะค่ะ
ก็นั่งคิดอยู่เหมือนกันว่าจะทำออกมาในรูปแบบไหนดีให้อาจารย์ได้เล่นด้วยผมได้เล่นด้วย
<laughs> ค่ะค่ะค่ะไม่มีอะไรเสริมค่ะ
อ่ะ
<laughs> ต่อได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์อ่าอ่าต่อไปอาจารย์สไลด์ที่เจ็ดนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่ะผมขออนุญาตขยายหน่อยนะครับเดี๋ยวคุณครูจะไม่เห็น
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
คุณครูท่านอื่นดูนะครับเราได้ professional ในการจัดระดับความอิ่มมาแล้วนะครับคืออาจารย์สุนันทานะครับอ่ะ
คือเลือกเลือกคนเลือกคนเหมือนกับตัวเอง
อ่ะขั้นขั้นต่อไปนะอาจารย์ก็คือ
ค่ะ
เรียงลำดับความอิ่มของอาหารแต่ละหมู่จากน้อยไปมากหากมีระดับความอิ่มเท่ากันสามารถเขียนชื่ออาหารใดก่อนก็ได้หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งคือ
หมูหนึ่งกินเนื้อนมไข่ก็เอ่อเนื้อ <laughs> ต้องต้องแบบท่องอันนี้เลยนะ
เนื้อสัตว์ไข่นม และผลิตภัณฑ์จากถั่วก็
ตัว
เด็กก็ต้องกลับไปดูในหน้าเกมที่เป็น
ใช่ใช่ที่เป็นรายการอาหารใช่ค่ะต้องมาดู
ใช่ไหมครับอาจารย์อ่าทีนี้เด็กก็จะไป เริ่มไปดูแล้วว่าหมู่ที่หนึ่งเนื้อสัตว์นมไข่เนี่ยมีกี่กี่อันก่อน
ใช่ ใช่
อ่าเด็กก็จะติ๊กไปแล้วนะครับก็คือเกมก็ให้นักเรียนติ๊กดินสอได้
ค่ะค่ะ
เด็กก็จะไปดูว่าเอ้ยในเนี้ยมีเนื้อสัตว์มีไข่มีนม
ค่ะ
มีผลิตภัณฑ์จากตัวเจ็ดเจ็ดอย่างนะ
ค่ะ
อ่าพอรู้ว่าเจ็ดอย่างแล้วเด็กก็จะต้องไปดูที่ระดับ
ระดับความอิ่มเอ้ย
ถูกต้องครับอาจารย์เด็กก็จะไปดูที่ระดับความอิ่มแล้ว
ใช่ค่ะระดับความอิ่ม ค่ะ
เด็กก็จะนำมาเขียนเลยว่าอันไหนที่อิ่มมากที่สุด
อิ่มอิ่มค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเลยอิ่มน้อยที่สุด
น้อยที่สุดโดยแยกเป็นหมวดหมู่ใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ ใช่ครับอาจารย์และอันไหนที่มันอิ่มเท่ากันก็เขียนบรรทัดเดียวกันกันได้อาจารย์เห็นไหมนี่กระดาษไม่เล่นเกมอาจารย์ยังยังสู่ยังให้เลือกขั้นที่หนึ่งนี่ผมว่ามันก็แบบ
ค่ะ อืมอืม แบบโอเคค่ะเรียงลำดับความสำคัญได้ดีมากเลย
ใช่ครับอาจารย์
ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปสร้างเป็นเกมแบบ original แบบเรียงลำดับก็ได้นะอาจารย์
เอาเอาเอาไปสู่เกมตอนบ่ายได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะเป็นออนไลน์นะครับ
อ่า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  ค่ะ
อ่ะต่อไป
หมู่สอง
อาหารหมู่ที่สองก็เหมือนกันครับคุณครูไปดูเลยว่าข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาลมีกี่อย่างมีกี่ชนิดอะไรบ้างแล้วก็ให้เด็กติ๊กติ๊กเสร็จก็มาดูว่าให้ให้เด็กเลือกว่า อาหารหมู่ที่สองเนี่ยอะไรมากกว่ากันอะไรน้อยกว่ากันก็ให้เด็กมามาเขียนนะครับขั้นนี้ก็คือจะสนุกและก็ใช้เวลาครับอาจารย์ ทำกลุ่มก็ได้ทำเดี่ยวก็ดีนะครับอาจารย์
อืมอืมค่ะค่ะค่ะ
หมู่ที่สามก็เหมือนกันครับ
ผัก
หมู่ที่สามก็จะเป็น ผัก
ผัก
ผักครับผัก
ก็มีหลายผักอยู่เหมือนกันอ่า
อ่า ใช่ครับอาจารย์แล้วก็มันจะมีผัดผักด้วยอาจารย์อาจารย์รู้ไหมว่าตอนที่ผมสอนเด็กแล้วเนี่ยเด็กถามว่าอาจารย์คะแล้วผัดผักนี่มันจัดในหมู่ในหมู่ไหนคะ
แล้วแต่เด็กชอบ ค่ะ มันก็ไม่ต้องมีไขมันเข้ามาเกี่ยวข้องถูกไหม
มันก็จัดอยู่ในหมู่หมู่สามใช่ไหมครับอาจารย์
อ่า ค่ะผักหมู่สามค่ะ แต่ผัดผักคำว่าผัดผักมันต้องใช้น้ำมันเพราะฉะนั้นหมู่ห้าก็เข้ามาเกี่ยวด้วยค่ะ
อ่า ใช่ครับใช่เนี่ยเด็กเด็กมันก็จะผัดผักเนี่ยมันมันผัดกับน้ำมันแล้วอาจารย์มันมันเปลี่ยนรูปไปแล้วมันไปอยู่ใน
ใช่ ใช่
สามได้ได้ด้วยไหม
<chuckles> ค่ะ
ได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับอ่าแล้วก็หมู่ที่สี่ก็คือหมู่ที่เป็นผลไม้ก็เหมือนเดิมครับทำตามกับหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามได้เลยแล้วก็หมู่สี่แล้วก็หมู่ที่หมู่ที่ห้านะครับ
ผลไม้ ค่ะ
อ่าต่อไปขั้นขั้นที่ห้าขั้นที่ห้านะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาต
ค่ะ
control อันนี้นิดนึงหมู่ที่ห้านะครับ
ค่ะ เลือกอาหารใส่ในจาน
ผมขออนุญาตซูมให้อาจารย์นิดนึงนะครับ
ค่ะค่ะ
อ่ะขั้นที่ห้า เลือกอาหารใส่ถาดหลุมให้เพื่อนอ่า
โอเค
เลือกอาหารไทยใส่ถาดหลุมให้เพื่อน เด็กๆเลือก เพื่อนชื่ออะไรก็เขียนไป
อ่าค่ะ
โดยเมื่อกี้อาจารย์เลือกแบมแบมบู
แบมบูมค่ะ
อ่าใช่ก็คือเขียนแบมบูไปเลยโดยเพื่อนต้องรับประทานอาหารให้มีระดับความอิ่มที่ก็ไปดูใช่ไหมครับแบมบูเมื่อกี้ก็คือยี่สิบถึงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ถึงอ่าสามสิบถึงสามสิบห้าสามสิบสี่
อ่าสามสิบถึงสามสิบห้านะครับของแบมบูเราก็
สามสิบห้าค่ะ
ไปหยิบจานมาแล้วก็จำไว้เลยว่าแบมบูก็คือสามสิบถึง
ถึงสามสิบห้า
สามสิบห้า
ค่ะ
อ่าต่อไปต่อไปก็คือให้เด็กๆลงมือจัดอาหารใส่ลงในถาดหลุมโดยใช้เกมกระดาษได้เลยนะครับก็คือเกมตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเกมแบบปลุกนะครับอาจารย์เดี๋ยวให้ดู
อืม อ่า
เดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบเกมจริงๆให้ดูนะครับเนี่ยอาจารย์ครับเขาจะจับจะปลุกไม้เรียบร้อยแล้วอาจารย์อาจารย์เห็นไหมครับอาจารย์แค่แค่ไปแกะแล้วก็ให้ให้ให้เด็กๆเล่นนะครับอาจารย์
โอ้เห็นค่ะเห็นค่ะ โอ้ค่ะโอ้ น่าสนใจมากเลยค่ะ
อ่า เนี่ย
โอ้โห
ผมเคยเอาเกมเนี้ยใช้สอบปลายภาคแล้วด้วยอาจารย์
แบบว่าถ้าเด็กเห็นนี่ตื่นเต้นมาก โอ้ นี่ถ้าเด็กเห็นแบบว่า
ช้าหน่อยแต่สนุกครับอาจารย์
ค่ะถ้าเด็กเห็นนี่แบบว่าโอ้โหตื่นเต้นแน่เลย
ใช่ครับอาจารย์แล้วก็สนุกด้วย
<chuckles> ขนาด ค่ะค่ะค่ะ
แล้วเหมือนสอบไม่ผ่านเสร็จอาจารย์ผมขอสอบใหม่เลยอาจารย์แบบนี้จริงๆเลยนะครับ
<chuckles> คือยอมไม่ได้ค่ะอ่า
ใช่ครับยอมกันไม่ได้เลยนะครับเกมเบสอ่ะต่อไปต่อไปถึงไหนเมื่อกี้
อาการนี้ ค่ะค่ะ ค่ะ อ่าเลือกอาหารแล้วค่ะ
อ่ะ ต่อไปนะครับ
ค่ะ
เอ่อ
เราจะต้องไปเลือกอาหาร
เด็กๆมีรูปแบบการเลือกอาหารใส่ถาดหลุมอย่างไรทำเครื่องหมายถูกหน้าคำตอบโดยสามารถตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อ
ค่ะก็
อ่ะหนึ่ง
ระดับความอิ่มกับแยกตาม
อ่ะถูกต้องครับ
อ่า
สอง
สองก็คือแยกตามหมู่อาหารแล้วก็อื่นๆตรงนี้ก็คือต้องเหมาะกับ เพื่อนที่เราเลือกอ่า
อืมใช่ครับนี่เราได้เราได้ผู้ชำนาญการมาด้านนี้เลยนะครับอ่าหนึ่งก็คือต้องเลือกระดับความอิ่มโดยรวมนะครับว่าไอ้แบมบูเนี่ยสามสิบถึงสามสิบห้าต่อไปก็คือเลือกแยกตามหมู่อาหารคือให้ครบ
ค่ะ ค่ะ
ห้าหมู่นะครับแล้วก็อื่นๆก็คือเลือกให้เหมาะสมกับ เพื่อนนะครับอ่ะต่อไป
ค่ะ
ก็มาถึงขั้นตอนในการการจัดอาหารเดี๋ยวผม เอ่อผมให้อาจารย์จัดนะครับ
ค่ะค่ะค่ะเอ่อก็คือส่วนมากคนไทยก็ขาดไม่ได้นะคะก็เป็นข้าวแล้วกันค่ะ <chuckles>
อ่าโอเคเดี๋ยวผมขอให้อาจารย์เลือกจากหน้านี้ก่อนนะครับครูคุณครูทุกท่านดูนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปจัดเมื่ออาจารย์เลือกใส่เสร็จแล้วนะครับเอาหนึ่งข้าวครับ
อ่าค่ะ ได้ค่ะข้าวก็คือ
ข้าว อิ่มเท่าไหร่อาจารย์
ระดับระดับความอิ่มนี่ก็คือแปดนะคะ
อ่าแปดนะครับต่อไปครับอาจารย์
อ่าค่ะ แล้วก็ชอบปลาก็ต้องเป็นแซลมอนค่ะหกหกนะคะระดับ
อ่าปลาแซลมอน
ค่ะ แล้วก
กี่ชิ้น็ครับ
เอ่อปลาปลาแซลมอนเนี่ยหนึ่งชิ้นค่ะ
อ่าให้หนึ่งชิ้นก่อนอาจารย์มีหลักในการเลือกดีมากครับบอกเลย
ให้ ให้หนึ่งชิ้นให้หนึ่งชิ้นก่อนค่ะแล้วก็
ครับ
อ่าผัดผักบรอกโคลีก็กินก็ชอบค่ะเขาชอบ
ผัดผัก ครับ
ค่ะแล้วก็ผัดผักบรอกโคลีอย่างเดียวก็ไม่อร่อยก็ต้องใส่ผัดผักรวมไปด้วยค่ะ
อ่าโอเคครับผัดผักรวมอยู่ที่ระดับความอิ่ม
ชอบชอบผักด้วยใช่ค่ะชอบผักด้วยค่ะ โดยที่ผัดผักรวมอยู่ที่ระดับความอิ่มหกค่ะบรอกโคลีก็หกค่ะ
ถูกต้องครับต่อไปอาจารย์
แล้วก็เอ่อ ก็เป็นผลไม้ อ่ากินของคาวเสร็จก็ต้องเป็นผลไม้ก็ส้มสามหน่วยกับ
ครับ ส้มครับส้ม
ค่ะกับกับแตงโมค่ะ
ส้มกับแตงโม
ค่ะ
อ่าส้มอยู่ที่ระดับความอิ่ม
ระดับความอิ่มก็อ่าสามไหมคะ
สามต่อไปแตงโมครับอาจารย์
สาม ค่ะ แตงโมอยู่ที่สองค่ะ
สองโอเคทีนี้ จะเลือกต่อไหมครับหรือว่าจะจะลอง
อ่าอ่าอันนี้น่าจะได้แล้วค่ะอยู่ที่ระดับความอิ่มไม่น่าจะถึงสามสิบแล้วนะคำนวณคร่าวๆใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ดู สามสิบถึงสามสิบห้านะครับอาจารย์เดี๋ยวผม ลองบวกก่อนแปดกับหกได้
ค่ะ
สิบสี่สิบสี่กับหกอยู่ที่ยี่สิบ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบบวกกับสามเป็นยี่สิบสาม
ค่ะ
ยี่สิบสามบวกสองเป็นยี่สิบห้าอาจารย์ครับ
ค่ะ ข้าว หรือยังเอ่ย
ข้าวแล้วครับข้าวแปดปลาแซลมอนหกผัดผัก
ข้าวแล้ว อ่า
รวมหก
ผัดผัดรวมหกบรอกโคลีหกบรอกโคลีค่ะ
อ๋อบรอกโคลีโอเคลืมบรอกโคลี
ค่ะค่ะค่ะ
บรอกโคลี
ค่ะบรอกโคลีด้วย
หกเป็นสามสิบเอ็ดครับอาจารย์
ค่ะค่ะสามสิบเอ็ดน่าจะพอแล้วสำหรับแบมบู
โอเคครับอ่าอาจารย์ครับต่อไปอาจารย์เช็ค หมู่ให้ด้วยครับว่า
ค่ะ
ครบหรือยัง
ค่ะก็
หมู่ที่หนึ่งก็จะเป็น
หมู อ่าหมูปลาใช่ค่ะ
ปลา
หมูสองอ่าหมูสองข้าว
หมู่ที่หนึ่งปลา หมู่สองข้าว
ค่ะหมูสามผักก็เป็น
หมู่สองสามผัก
ผักหมูสามก็หมูสามกับหมูห้าก็เป็นผัดผักรวมใช่ค่ะ
ผัดผักรวมกับบรอกโคลี
หมูสามกับหมูห้าเลยนะคะหมูสี่ผลไม้ก็เป็นแตงโมกับส้ม
อ่าหมู่ที่สี่ ผลไม้ แตงโมกับส้ม
ใช่ค่ะ
หมู่ที่ห้าไขมันต่างๆเช่นไขมันจากสัตว์
อยู่ในอยู่ในผัด แล้วก็อยู่ในอยู่ในแซลมอนย่างเกลืออยู่แล้วอ่ะค่ะ
เนื้อสัตว์ อ๋อโอเคครับ
ครบค่ะ
นี่เลยครับตอนที่สอนอ่านักเรียนเนี่ย หมู่ที่ห้าเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราสามารถเชื่อมโยงให้เขาเห็นว่าในอาหารแต่ละประเภทก็มี
มีไขมัน
อาหารหมู่ที่
หมู่ที่ห้าแฝงใช่ค่ะ
ห้าซ่อนอยู่ ซึ่งซึ่งอาจารย์ก็นะครับแน่นอนอยู่แล้วว่าเลือกครบและก็เลือกตรงกับระดับความอิ่มของแบมบูด้วยนะครับเพราะว่าแบมบูเนี่ย
ค่ะ
เขาตั้งอยู่ที่สามสิบถึงสามสิบห้าเนี่ย
สามสิบถึงสามสิบห้าค่ะ
อ่าใช่ครับอาจารย์ก็จะเลือกไปอยู่ที่ระดับความอิ่มก็คือ
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดหน่วยนะครับซึ่งถูกต้องครับแล้วก็อาหารหมูก็ครบ
ใช่ค่ะ อืม
เรียบร้อยเลยครับอาจารย์อาจารย์
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ให้เกรดสี่เลยครับ
ค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ <laughs> ได้สิ
อ่ะต่อไปนะครับเมื่อเล่นเกมเสร็จอาจารย์สิ่งที่จะขาดไม่ได้ในเกมก็คือการบันทึกผล อ่าบันทึกผลเพราะเราจะมีคู่มือให้เด็กบันทึกผลได้ด้วยนะอาจารย์ อ่ะมาดูคำถามครับเขาบอกว่าตรวจสอบว่าอาหารมีครบห้าหมู่ไหมเมื่อกี้เราตรวจสอบแล้วก็คือ
อืม ครบ
ครบอ่าต่อไปมาดูที่ระดับความอิ่มกี่หน่วย
ค่ะ ก็คือสามสิบเอ็ดหน่วย
สามสิบเอ็ดหน่วย
ค่ะอยู่ในระดับ
ครบ เหมือนกันเพราะว่าแบมบูนี่อยู่ที่สามสิบถึง
อ่า สามสิบถึงสามสิบห้า
สามสิบห้าถูกต้องครับ
ค่ะ
อ่าต่อไปเขาบอกว่า ขอขออนุญาตขยายนิดนึงนะครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่าโอเค ในตอนนี้เด็กๆก็สามารถจัดอาหารใส่ถาดหลุมให้เพื่อนสำเร็จให้เด็กๆเขียนสรุปขั้นตอนการจัดอาหารใส่ถาดหลุมลงในกรอบด้านล่างอาจารย์
ค่ะ
เนี่ยขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญเหมือนกันก็คือเอาวิธีการทั้งหมดที่เขาจัดลำดับมาตั้งแต่ต้น มาใส่เป็นกระบวนการ
สามารถ เป็นแผนผังอืม
หนึ่งสองสามสี่หรือถ้าเกิดเราสอนเด็กโตหน่อยเขาเขียนเป็นแผนผังได้เขาก็ให้เขาเขียนเป็นแผนผังใช่ไหมครับอาจารย์
อืม ค่ะใช่ค่ะ น่าจะได้อยู่
อาจารย์มีอะไรจะเสริมในในในส่วนของตรงนี้ไหมครับเสริมได้เลยครับ
อันอันนี้ ค่ะอันนี้น่าจะโยงเข้าพวกวิทยาการคำนวณก็ได้เนาะ ในส่วนของอัลกอริทึมพอเด็กได้แบบนี้แล้วเอาแปลงไปเป็นอัลกอริทึมเขียน
ใช่ครับอาจารย์ ใช่ครับ
เป็น flowchart หรืออะไรพวกนี้ได้เลยโอ้โห
ใช่ครับอาจารย์ใช่เลือกว่าครบหรือไม่ถ้าครบแล้วก็ สิ้นสุดใช่ไหมถ้าไม่ครบก็เลือกใหม่
แล้ว สามารถ ใช่ใช่สามารถไปเขียนโปรแกรมได้โอ้โหขอบคุณอาจารย์มากจริงๆนี่แบบว่าได้ได้หลายอย่างจริงๆเลยนะคะ
ครับ ครับอาจารย์
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับอ่ะต่อไปต่อไปครับ อ่าก็ เป็นขั้นการบันทึกครับคุณครูให้เด็กๆจับคู่กันเพื่อนและก็เปรียบเทียบว่าเด็กๆสรุปขั้นตอนการจัดอาหารใส่ถาดหลุมเหมือนหรือแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรนะครับก็คือเหมือนเวลาเวลาเราเล่นกับเพื่อนเล่นเนี่ยวิธีการขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามบางคนก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับบางคนไปดูหมู่ก่อนไปจับหมู่ก่อนแล้วมาเลือกอาหารบางคนไปเลือกอาหารก่อนแล้วมาดูหมู่แบบเนี้ย
อืม
นั่นคือหลักการที่นักเรียนทำแล้วก็ผมเคยเล่นมาแล้วนะครับแล้วก็
อืม
นักเรียนบางคนก็บอกว่าเนี่ยอาจารย์คนนี้มันคิดไม่เหมือนผมเลยเขาไปเลือกไอ้นู้นก่อนแต่ผมเลือกอันนี้ก่อน แล้วเราก็ถามต่อว่าแล้ววิธีการเลือกของลูกถูกไหมถูกวิธีการเลือกของเขาถูกไหมถูก อ่าแล้วทำไมหลักคิดถึงแตกต่างกันเราก็ชี้เราก็แนะเราก็อธิบายให้เขาเห็นภาพนะครับ
อืม
อ่ะต่อไป เด็กๆคิดว่าขั้นตอนการจัดอาหารนี้สามารถจัดอาหารให้เพื่อนๆคนอื่นที่มีระดับความอิ่มในช่วงอื่นๆได้หรือไม่เพราะเหตุใดนะครับก็ ให้เด็กๆบันทึกนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อบันทึกแล้วนะครับอาจารย์ตามขั้นของ
อืม
จี บี แอล เลยก็คือขั้นอ อภิปรายอาจารย์
อืม
สำคัญที่สุดก็คือขั้นอภิปรายเลยนะครับใช่ครับพออภิปรายเสร็จ
ท่านอภิปราย
นักเรียน พูดเสร็จเราก็พูดกับนักเรียนอภิปรายกันถึงเกมนะครับขั้นสุดท้ายคือขั้นที่สี่ก็คือขั้นตรวจสอบว่า
เออ
ผลที่นักเรียนทำมาเนี่ยมันถูกไหมก็ออกมาเป็นคะแนนใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ
อ่าอ่าต่อไปสุดท้ายแล้วของเกมครับก็คือความรู้สึกที่มีต่อเกมนี้อาจารย์อาจารย์ครับอาจารย์รีวิวให้ผมหน่อย
ค่ะ ค่ะเออเกมนี้เนี่ย เออ จะรี คือมัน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 เป็น Unplug แบบออนไลน์ครั้งแรกเลยนะคะที่เราสามารถได้ปฏิบัติได้แล้วก็ทำตามที่วิทยากรบอกและมันเป็นลำดับขั้นตอนที่เราสามารถนำไป สอนเด็กต่อได้เลยอะค่ะแล้วก็อีกอย่างนอกจากจะได้ความรู้ในส่วนของวิชาอื่นนอกเหนือจากวิชาที่เราสอนแล้วเราสามารถประยุกต์ใช้กับ หลายๆวิชาได้ด้วยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นฐาน
ใช่ครับอาจารย์
จะเป็นฐานให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริงแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะมากกว่าที่เรา
ใช่
ที่เราสอนไปเนี่ยคือเขาสามารถคิดต่อได้เลย แล้วก็มันนำไปสู่การพัฒนาของเขาด้วยค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ค่ะค่ะค่ะ
ใช่ครับอาจารย์ แต่แต่แต่เหนื่อยคุณครูนิดนึงนะครับเพราะว่าคุณครูต้องสร้างเกมเอง
ใช่ต้องเตรียมต้องเตรียมใช่ค่ะ แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้นี่ก็คือมันจะคุ้ม
ใช่ครับคุณครูต้องเป็น creator คุ้มครับอาจารย์คุ้มแน่นอนนะครับ
<chuckles> คืนโรงแรงค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับอ่าสิ่งที่ได้เรียนรู้จากเกมคุณครูก็ให้นักเรียน
ค่ะค่ะ
บันทึกได้เลยนะครับได้เรียนรู้อะไรจากเกมนี้บ้างนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลที่เด็กอภิปรายมาที่เด็กบันทึกมาก็เอามาเขียนลงในนี้ได้นะครับแล้วขั้นสุดท้ายครับอาจารย์
อืม เราสาม อา
การประเมินตนเองของฉัน
การประเมินตัวนี้ ต้อง เราต้องติ๊กถูกหน้ายิ้มอยู่แล้วค่ะ ระดับสูงสุดเลยค่ะ
ต้องครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่ะ ก็เดี๋ยวนะครับให้อาจารย์แจ้งชื่อที่อยู่กับน้องๆแอดมินนะครับเดี๋ยวผมจะส่งตัวที่เป็น game based learning แบบนี้ไปให้นะครับอาจารย์
ได้ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับอาจารย์แล้วก็เดี๋ยวจะให้ไฟล์ไปด้วยอาจารย์
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ
เพราะว่าเพราะว่า
เลย
<coughs> เวลาอาจารย์เอาไปเนี่ยผมให้ไปแค่ชุดเดียวใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดอาจารย์จะสอนทั้งห้องเนี่ยอาจารย์ต้องปริ้นกระดาษแข็งๆนะครับกระดาษปก
อืม
อืมทีนี้ก็อาจารย์ก็ให้นักเรียนช่วยกันตัดแล้วก็เล่นกันได้ทั้งห้องเลยครับอาจารย์
ก็ได้ ค่ะ ๆ ๆ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับอาจารย์
ค่ะ ๆ
สุนันทาสาเสมอาจารย์ครับอาจารย์สอนอยู่ที่ไหนครับโรงเรียนอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ สอนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลพัทลุงค่ะ
โอ้อาจารย์ครับผมก็อยู่พัทลุงครับอาจารย์
อ๋อ จริงเหรอคะ อยู่อำเภออะไรคะ?
ครับ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ <chuckles>
<laughs> ผมสอนอยู่วัดจันดีครับแต่ว่าเป็นคนพัทลุงครับอาจารย์
อ๋อ ๆ ค่ะ ๆ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ๆ ๆ
อ่าต่อไปต่อไปนะครับเกมที่สองเสร็จแล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับอาจารย์สุนันทาสาเสมจากโรงเรียนอนุบาลพัทลุงนะครับอ่ะต่อไป อีกเกมหนึ่งครับเราเหลือเวลาอีกเอ่อก่อนจะพักเที่ยงเนี่ย สี่สิบ สี่สิบห้านาทีครับอาจารย์ผมขออนุญาตเรียกชื่อน้องๆจากสาขา เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษานะครับมาสักสองคนนะครับ อ่ะจะเป็นการสุ่มนะครับไม่แน่ไม่แน่ใจว่าน้องๆที่ลงทะเบียนมาทั้งหมดนี้จะอยู่ในสาขาเทคโนโลยีดิจิตอลทั้งหมดไหมนะครับอ่ะ ชื่อที่ที่ปริ้นมาที่น้องๆก็จะทำมาเนี่ยเขาก็จะอยู่ใน เรียงตั้งแต่กอไก่จนถึงออ่างใช่ไหมครับอ่า ขึ้นต้นแรกสุดเลยก็น่าจะเป็นกนกวรรณพรหมจันทร์นะครับ เอส ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อยู่ในนี้